พี่เล็กคุณ พี่เล็กคุณกินข้าวหรือยังครับ หืม กินข้าวยังครับ พี่เล็กคุณกินข้าวยังครับ หืม ใครอยากเข้ามาอีกข้างนอกฮะใครอยากเข้ามา แล็กดูดิฟังดิ ฟังดิ ใครอยากเข้ามา ฟังสิ เสียงอะไรข้างนอก นะ เสียงใคร เสียงใครอยู่ข้างนอก เสียงใครอ่ะ แอบฟังดิไปแอบฟัง แอบฟังได้เสียงใคร หืม เสียงนกร้อง เสียงนกร้องดังๆเสียงนกแซลมอนอยากเข้า อืม นอนยาวขาดลาด ลายยังกระเสือโคร่งเลย เสือลาย นกอะไรร้องอ่ะ นะ เสียงนกอะไรร้อง หืม น้องม่อนๆอยู่ข้างนอก น่ะ ไปแล้ว นกออกไปหากินข้าวแล้ว เห็นไหม เสียงนก เสียงนก นกออกไปกินข้าว แล้วคุณกินข้าวยัง ฮะ แอบส่องไม่ให้เข้า ไม่ให้เข้า <laughs> นั่งรอหน้าประตู ไอ้คนกินข้าวกับอะไรครับ หืม กินข้าวกับอะไรครับ ไม่ให้เข้า ปิดเลย ไม่ให้เข้า และคุณ มันร้องยังไง น้องอีอีอี ร้องอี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  แอบมอง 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 ไม่ให้เข้า ปิดเลย น้องอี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  เขานั่งมองมันดิ เข้ามาเดี๋ยวมันมาฉี่ เดี๋ยวมันมาฉี่ในห้องแรกเนาะ คุณกินข้าวอิ่มยัง หืม กินข้าวอิ่มยังลูก หิวเย้วหิวเย้วเหรอ หิวเย้วนั่นเข้าไปในกล่องเลย ชอบนั่งในกล่อง เข้ากระโปรงกระเป๋า รู้ภาษา จะไปไหนแล้วเตรียมเข้ากระเป๋า กังวลกับน้อง เข้ากล่องดีกว่ามา เล่นกล่อง เล่นกล่องกับยายนี่ เข้าเลย ให้คุณเข้าไปเลย นั่น จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ไหนเขาเจาะกล่องทำหน้ามายังไง แม่เขาเจาะกล่องเป็นรูๆแล้วเอาหน้าออกมายังไงเนี่ยข้างบนเนี่ย เอาหน้าออกมายังไงลูก หน้าออกมายังไงปิดเลย ปิดกล่อง ปิดกล่องแล้วเอาหน้าออกมายังไง ฮะเอาตรงนี้ ไหนไหนไหน หน้าออกมายังไง ปิดกล่องแล้วหน้าออกมายังไงเนี่ยดูยายดิ แน็ก ดูยายดิ <laughs> มาแต่มือเหรอจ๊ะเอ๋ ไหนเอาหน้าออกมายังไง หน้าออกมาอย่างนี้เหรอลูก เขาทำยังไง ไหนจ๊ะเอ๋ อ้าว มีแต่มืออุ้ยจ๊ะ จ๊ะเอ๋ ไหนเอาหน้าออกมายังไง หน้าออกมายังไง ไหน จับมือหน่อยจับมือหน่อย จับมือ เอาหน้าออกมาสิ เอาหน้าออกมา ไหน ไหนหน้ามันอยู่ไหนวะ จ๊ะเอ๋ ไหน จ๊ะเอ๋ เนี่ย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  รู้เลยไหนเอาหน้าออกมา หน้าแรกอยู่ไหนล่ะ ฮะ โอ้โห เออเว้ย เข้าใจเล่นเว้ย จ๊ะ มองข้างบนดีกว่า ไหน เอาเอาดูหน้า ดูหน้านี่ดูหน้านี่ดูหน้านี่ดูดิ ดูรูนี่ เสียงใครอยากเข้ามาอีกแล้ว เสียงมันควนประตู ไหนมองหน้ากัน เชียร์โค้งเหรอ เป็นเชียร์โค้ง และคุณเป็นเชียร์โค้ง ไหน เนี่ยละมือ โผล่ข้างบนดีกว่า เนี่ยเนี่ยลงมาข้างล่างเนี่ย ลงมาข้างล่างเนี่ย โผล่ข้างบน ชอบเล่นกล่อง ตะกร้า นะทำอะไรอ่ะ หืม ซนอีกแบบเนาะ ไหนมองมองมองลอดมานี่ มองลอดดิ แลก แลกมองมองเอาหน้ามานี่ เอาหน้าออกมาดิ เอาหน้าดิ เอาหน้าลอดมานี่ เอา เป็นที่ลอดมือซะไม่ใช่ลอดหน้า แล้วกัดทำไมหืม อืมน้องสมอนก็อยากมาเล่นด้วยนะน่ะ แต่ยายไม่เอามาขี้เกียจเก็บฉี่เนาะ ขี้เกียจเก็บฉี่ ทำอะไร ทำอะไร ไหน เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไร เสียงอะไร เสียงน้อง น้องเล็กคุณ โอ้ยคุณเล่นเล่นกล่อง อ่ะใช่ ใช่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  ต้อง พ่นไปเลย ไหนหน้าออกมาตรงนี้ หน้าออกมา แม่ทำอะไรให้ในกล่องเลยหน้าออกมา <laughs> เอาหน้าออกมา ออกหน้าออกมาเป็นพี่เสือเลยอะ เป็นพี่เสือ แน็กอุ้ยอย่า แน็กคุณ ไหนแน็กคุณอยู่ไหนวะ ไหนวะไหนวะ แน็กคุณไหนวะ อ้าวอยู่ตรงนี้เองเหรอ หืม แน็กคุณไหนวะไหนวะ จะคุบอะไร จะคุบอะไร ไหนวะไหนวะ อ้าวอยู่ในกล่องเองเหรอ หืม จะจะเอ๋ จะเอ๋ มาแล้ว นกแซลมอนอยู่นอก อาโดด โดดขึ้นเลย ของเล่นเขา นั่นแน่ เข้าไปเฉยเลย แนมหน้ามาดิ แนมหน้ามาตรงนี้สิ มีรูเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยมีรูเนี่ยเนี่ย มีรู มีรู หืม ไหน ลูกตาอยู่ไหน ลูกตาอยู่ไหน จะเอ หืม นี่คุณตรงนี้เอง หืม หน้าอะไรตรงนี้ หน้าอะไร หน้าอะไรหน้าเสือเหรอ หน้าเสือ ไปแล้วเหรอ จะไปแล้วเหรอลูก ไม่เล่นกับยายแล้วเหรอ ฮะ ไม่เล่นกับยายแล้ว แค่นี้จบคลิปก่อนนะคะ น้องเล็กคนเบื่อ เบื่อยายแล้วเข้าไปข้างในละ เล่นของเล่นเขา เอามาใหม่เหรอเนี่ยเอาเข้าไปเลย ไหนหน้าออกมา หน้าออกมามีแต่ใบหู ไม่มีหน้าเลย จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูคลิปยายเงิน เป็นกำลังแรงใจให้ยายเนาะ สวัสดีจ้า